จะเละตุ้มเปะละอีเละตุ้มเปะ <laughs> อีเละตุ้มเปะเลย จอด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  อืมบริเวณนี้ ก็เป็นของตัวเองแต่ว่าไม่ได้ทำเอง เพื่อน วันนี้จะพามาดู ข้างหลังบ้านอันวันนี้สวยงามมากเลยคิดว่าหลังว่าฝนตกเนาะคิดว่า คิดว่าน่าไม่น่าตกอีกแล้วนะอย่าตกอีกเลยนะโอ้ทั้งวันทั้งคืนแต่ปรากฏว่าตกไปตกมาน้ำไม่มีเลยนะคะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย อะไรตกทั้งวันเลยนะคะเนี่ย แต่ว่า ไม่เห็นมีน้ำตกตรงไหนก็ไม่รู้เนาะ ตกทั้งวันเนี่ยแหละตกบริเวณนี้แหละแต่ว่าไม่มีน้ำ ก็แปลกจริง ดูนาเขาไม่มีน้ำเลยแต่วันนี้ท้องฟ้าสีออกเป็นแบบนี้สวยงามมากเลยค่ะ นี่นี่นี่ แล้วก็มากระจะ ทุกวันยังไม่สวยเนาะวันนี้สวยมากค่ะ นี่ดูกันสิคะหน้า เออ นี่ เอ้ยทำไมมัน นี่แหละค่ะ เสียงกบเสียงเขียดเนาะ ตามทุ่งน้องทุ่งนา แล้วก็อยู่กับเขามาบางทีก็ทะเลาะกับเขียดมั่ง ทะเลาะกับกบมั่ง เนี่ยมาแล้วก็แกะก็แกะ เสียงเขียด มาต่อว่าเราแล้วเนี่ยเห็นไหม